มาย ขอบคุณอ้ายชายที่ยังบ่ลืมน้องลืมนุ่ง น้องก็ไปเรื่อยๆอ้ายตามสไตล์น้อง ถึงผ่าแล้วบางครั้งก็คือมาขึ้นไลฟ์สดเพื่อได้เปิดค่าการมองเห็น ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนของอ้ายว่า เราก็ยังมีตัวตนอยู่นะ ประมาณนี้ แต่น้องก็บ่ได้ไลฟ์โดน มื้อนั้นน้องก็ไลฟ์แค่ 30 นาที ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ พี่บ่ได้ซีเรียสหยัง เหมือนกับว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แม่สมคิดใจจริง สวัสดีค่ะ อากาศเป็นไงบ้าง มื้อนี้อากาศเย็นนะอ้าย มื้อนี้ มื้อวานนี่หนาวหนาว มื้อนี้อากาศเย็นลงค่ะ มื้อนี้ยังบ่หนาวส่ำมื้อวาน แต่มื้อวานหนาว ตื่นเช้ามานี่ <laughs> คันเป็นเด็กน้อยบ่อาบน้ำได้อ้าย <laughs> แม่สมคิดใจจริงขอบคุณนะคะ ป้า แม่สมคิดดีใจมากเลย คุณมานิตสวัสดีค่ะ แม่สมคิดบอกว่าคุณมานิตสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แม่สมคิดที่ไม่ลืมกัน ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งพลังใจพลังบวกให้กัน ขอให้แม่สมคิดปังๆ เด้อ ปังๆ สู้ไปนำกันแม่ <laughs> เราเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลย เก็บเล็กผสมน้อยกัน ให้กำลังใจ ถึงไม่ได้มาให้ ถึงแม่หน่อยไม่ได้ไปให้กำลังใจแม่สมคิดไลฟ์สด ก็ไปให้กำลังใจหลังบ้านนะคะแม่ <laughs> สู้ๆ ไปนำกัน ดูแลกันไปแม่ ให้กำลังใจกันเฮา <laughs> ให้กำลังใจกัน ประมาณนั้น สู้ไปนำกัน เบิ่งแยงกัน <laughs> ปังๆ เช่นกันค่ะ พี่มณิษฐ์บอกว่าสวัสดีครับ แอดสมคิดใจจริง พี่มณิษฐ์ <laughs> สวัสดีแม่สมคิด ให้กำลังใจอ้ายชายคือเก่าบ่ลืม ไม่ลืม อันช่วงนี้นักศึกษาเปิดเทอมใหม่ ซ้ำเปิดเทอมใหม่อ้าย นักศึกษาเขาไปฝึกสอนมาแล้วยากยากช่วงนี้ พอได้เตรียมหาหนังสือ เพราะว่าตอนนี้นักศึกษาเฮ็ดวิจัยแม่อ้าย เฮ็ดวิจัยน้องก็เตรียมวิจัยเตรียมหยัง บางครั้งนักศึกษาบล็อกอินทางไลน์ เขาจะถามว่าแม่ หนู หนังสือเล่มนี้มีไหม งานวิจัยจังซี้แม่อ้าย น้องก็ได้หาหนังสือไว้ถ่าเด้ เพราะช่วงนี้เด็กกำลังทำวิจัยก็เลยอยากยุ่งแหน่จักหน่อยน้องนั่น แต่ก่อนหน้านั้นก็บ่ปานใด เหรียญไปถึงไหนแล้ว <laughs> เหรียญไปถึงไหนแล้ว พี่มณิษฐ์ หนูเหลืออีกสาม เหรียญไปถึงไหนแล้ว <laughs> หนูเหลืออีกสาม พี่มณิษฐ์เหลืออีกสามเหรียญ ก็จะถึง 100 <laughs> หนู 4 เหรียญนี่แหละพอดีพอดีเพราะว่า3 เหรียญกี่เซนนี่แหละหนูนับดูเมื่อเช้านี่ เท่ากับว่าเอา4 เหรียญตัวเลขกลมๆ ก็เหลือประมาณ4 เหรียญหนูก็จะถึง100 <laughs> ก็โอเคอยู่พี่มานิดหนูของหนูก็โอเคอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆก็ พยายาม ได้ไวแท้ <laughs> แม่สมคิด คือประมาณว่า หนึ่งละมีเพื่อนโยนให้ด้วย มีเพื่อนโยนให้ด้วย <laughs> เอาถามแม่สมคิดก่อนตั้งแต่แม่สมคิดทำมานี่ยินดีด้วยครับใกล้ครบแล้วขอบคุณครับพี่ มีเพื่อนโยนให้ด้วยแล้วก็คลิปเราด้วยพี่ คลิป พี่มนิดคลิปมันดีตรงไหน มันดันย้อนหลังไหมพี่คลิปมันดันย้อนหลังไหม สมมติว่าหนูลงไปวันนี้นั่นมันไม่ปังหรอก 2-3 วันหนุนมันดันย้อนหลังปืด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 หมื่นกว่าหมื่นกว่าหมื่นกว่าห้าหกหมื่น ห้าหกหมื่น20,000 30,000ประมาณนี้ไหมพี่มันดันย้อนหลังคลิปหนูนะ ก็ดีใจอยู่ <laughs> ก็ดีใจดู ตัวเลขกลมๆอีก4 เหรียญใช่มันดันย้อนหลังพี่วันนี้มันไม่ดันหรอก พอมา3-4 วันเอาแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นมาก็โอเคอยู่พี่ก็ทำไปเรื่อยๆคืออย่างไม่ได้นั่นอย่างไม่ได้หนูนะ วันละเหรียญครึ่งอย่างหนูไม่ได้นะพี่วันละเหรียญครึ่ง ที่อย่างหนูไม่ได้นี่วันละเหรียญครึ่งเมื่อเช้านี่ไปดูหนูก็ได้2 เหรียญครึ่ง2 เหรียญกับอีก75 เซน คืออย่างไม่ได้ก็สะสมไปเรื่อยๆอย่างไม่ได้วันไหนคลิปปังพี่วันไหนคลิปหนูปังเนาะมันดันย้อนหลังไหม7 เหรียญหนูก็ยังได้เลยวันหนึ่ง <laughs> ดีใจ <laughs> มันดันย้อนหลังไหมพี่แม่สมคิดจริงๆจริงๆก็เลยบอกว่าอุ้ยมันดีอย่างนี้เหรอ มันก็เลยประมาณว่าเราทำไปเรื่อยๆชิวๆส่วนเราได้เป็นเซน <laughs> แม่สมคิดแม่หน่อยลงมาแล้ว10 คลิปเด้อ แม่สมคิด แม่หน่อยลงมาแล้ว10 คลิปแม่หน่อยจะไม่ลงน้อย วันละ10 คลิป แม่หน่อยเคยลงวันละ20